เริ่ม ภารกิจ ตามหากระทะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว นี่เราได้ร่มใหม่ด้วยเห็นเปล่า
ห้องสีอะไร
สีชมพู
สีแดง
สีชมพู โอ้มีตัวมีตัว อย่างเยอะครับ อย่างเยอะ เฮ้ย ตรงนู้นตรงนู้น วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่ง แต่ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่านะ <laughs> วิ่งครับวิ่ง วิ่งครับวิ่ง โอ้ยน็อกมันน็อกไปหนึ่งเพื่อนมันน็อกไปหนึ่งเพื่อนมันน็อกไปหนึ่งคน เพื่อนมันน็อกไปหนึ่งตัว
กำลังไป
มันกำลังชุบเพื่อนมัน
เดี๋ยวกำลังตาม รอแป๊บข้ามบ้านไปแล้ว
อยู่หลังก้อนหินนั่นน่ะ ตรงนู้นตรงนู้น
Enemies ahead!
มาแล้วมันมาที่เราแล้ว มันมาที่เราแล้ว มันมาที่เราแล้ว โอเคน็อกน็อก นั่นเพื่อนอยู่หลังหินเพื่อนอยู่หลังหิน
เพื่อนมันน็อกไปแล้ว
โอ้ยเอาแล้วเธอก็น็อกเหมือนกันเหรอตายแล้วเพื่อนมันช่วยเพื่อนมันมันช่วยเพื่อนมันมันช่วยเพื่อนมันโอเคสุดยอดเบอร์สาม
ใช่ โอเคโอเคโอเค
สุดยอดเธอเก่งมาก เธอช่วยเราก่อนนะเราจะเลือดจะหมด เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน ไม่ต้องคานไหมเขาช่วยเลยตัวเองอะตัวเองยิงเขาอะ ตัวเองอย่ามาซุกแถวนี้สิ ตัวเอง <laughs> เดี๋ยวเขาไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
ห้าวซ้ำห้าวซ้ำไม่มีอะ
มันต้องไปน้ำตกมาแน่เลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันไปน้ำตก ขอมั่งขอมั่งขอมั่ง อืม อืม
หาเกาะหาหมวกก่อนแตกแล้ว อีกนัดหนึ่งเดี้ยงอ่ะ อืม
อืม
ยาตรงนี้เยอะมากเลยนะ
เหรอมียาใช่ไหมเราเอาเราไม่มีเลย
เนี่ย เต็มเลยตัวนี่ตรงสะพานเนี่ย
เบอร์สามเอาไปแล้ว
โอเคมาแบ่งกับเราก็ได้มีเปล่า
ไม่มีไม่มีเลย
นี่เรากับเขานี่อ่ะ ไป อ่ะ
โอเค thank you
มีสโคปยัง
ฮะ scope มี scope สี่อันเดียว เธอมี scope อะไร
เอาสโคปสามไหม
โอ้เอาเอาเอามี scope สามใช่ไหมเอา
อ่ะ
อืม thank you จ้า วงมาวงมา
มา
ไวมากวงยังไม่เจอกระทะเลย
แม็กเทพ
แม็กเทพเอาโอ
I got supplies.
ยังไม่มีแม็กเลย โอเค thank you
ตัวไม่เอารถตรงนั้นมาเอารถตรงนั้นมาด้วยดิ วง400กว่านู่นน่ะ
เหรอ
300 400เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วงตามมาแล้ววงตามมาแล้ว ปั๊บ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  หูนอนอยู่นู่นน่ะ airdrop
โอ้โอ้โอ้ sorry sorry
คุณ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว พอจะมีคนเปิดก่อนเลย ภารกิจเสี่ยงตายนะเนี่ยภารกิจเนี้ย โอเค เอา100 นัด อ่ะวงกลับไปที่เดิมไง
ใช่อะดิ ลงกลับไปที่เดิมเลย
ตรงนั้นเมืองใหญ่ไปเราขึ้นข้างบน อะไรคุณ อ้าว ยังไม่สั่งของเหรอ ทำไมไม่สั่งให้เรียบร้อย ฮะ ทำไมไม่สั่งให้เรียบร้อยก่อนกลับบ้าน อ้าว ฮะ ค่ะ
เงียบมากเงียบมากไม่มีคนเลย
ซื้อ ไอศกรีมชาเขียวมาให้ด้วยดิ
เงียบมาก
อยากกินอ่ะ เซเว่นก็ได้
ยกเซเว่นมาตั้งเลยที่บ้าน
เดี๋ยวให้ตังค์100 <laughs> ไอศครีม มี่กินไหม ไอศครีม เอาช็อกโกแลตหรือเอาอะไร ได้ยินปะช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตนะ เธออย่าซื้อผิดนะเดี๋ยวลูกไม่กิน เธออย่าซื้อช็อกโกแลตมานะ
เอาคาปูชิโน่
เอาคาปูชิโน่
แก้วใหญ่หวานน้อย กินนี่
กินนี้นะคะ กินนี้
เอาคาปูชิโน่แก้วใหญ่หวานน้อยกินนี้นะคะ ปุ๊บปุ๊บ
อืม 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 ไงอ่ะ ได้กินไหมทีเนี้ย นอน อุ๊ยอันตรายข้างหลังเรานะเนี่ย
นี่นี่นี่มีตัวมีตัวมีตัว
ข้างหลังกว้าง
Enemies ahead!
มีตัวมันวิ่งไปนี่ละ นั่นไง ใครปาระเบิด อ๋อตายเพื่อนยิงตายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงข้างล่างข้างล่าง ตรงบ้านนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านนี้บ้านนี้
Marked a location.
อุ๊ยรถวิ่งไปนู่นรถวิ่งไปนู่นอีกคันหนึ่ง ตายแล้ว
อุ้ยตายแล้ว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 
ตายแล้วมีทุกที่เลย
Enemies ahead!
ใช่มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
ระเบิดก็ไม่มี
ปลาโดนกันเองนะ
โอ้ cover เรานะเราจะลงไป
เนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ยโอเค ตายไหม
ไอ้เยี่ยม โอ้โหยิงมันจนไม่รู้จะยังไงอ้าว
โอ้โห อ้าวกินไก่เฉย
เฉยกินไก่เลยอ่ะโอ้ยตัวเอง